สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนวันนี้อยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมนะครับของท่านพระครูวัดศิลาอาสนารามตำบลสะเดานะครับอยู่ที่หรือบ้านสะเดานั่นเองอำเภอบัวเชษ วันนี้ผมมา ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับมาติดตั้ง ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์โซล่าปั๊มนะครับขนาด1แรง3แผงนะครับเดิมท่านพระครูท่านสถานแห่งนี้นี่ มีอยู่แล้ว2แผงนะครับ300วัตต์ทีนี้ก็ ท่านพระครูเปลี่ยนปั๊มเป็นเพิ่มปั๊มนะครับก็คือปั๊มตัวเก่าพังนั่นแหละนะครับเป็น1แรงก็คือใช้3แผงก็เพิ่มขึ้นไปเพิ่มอีก1แผงแล้วก็หย่อนปั๊มลงไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ จุดนี้ก็เป็นป่าไผ่นะครับเป็นสถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งนะครับของทางวัด ซึ่งอยู่นะครับนอกจากหมู่บ้านอยู่ใกล้จากหมู่บ้านว่างั้นเถอะเดิมที่แห่งนี้เป็นที่ปลูกเกี่ยวกับมันสำปะหลังพวกนี้ครับทีนี้พอท่านพระครู ท่านมาอยู่ก็ปลูกป่านะครับเนี่ยต้นพวกนี้เนี่ย ขนาดนี้เห็นไหมเนี่ยปลูกทางนั้นนะครับเพิ่งปลูกใหม่นะครับอันนี้มาประมาณ3 กับ 4 ปีบุญชนะไหมบ่ลูกตา บุญชนะไหมเนาะ ประมาณ4 ปีแล้วครับก็ต้นไม้โต เยอะแยะโตขึ้นเยอะดูป่าไผ่นะครับ4 ปีเนี่ยไผ่4 ปี นะครับแล้วก็หน่อออกเยอะมากนะครับเดิมระบบ ก่อนหน้านี้เลยเป็นโซล่าเซลล์นะครับเป็นโซล่าเซลล์เหมือนกัน ที่เจาะบาดาลครั้งแรกเนี่ยเป็นโซล่าเซลล์เหมือนกัน ไซส์2แผงตอนนั้นแต่ตอนนี้ระบบมันพังไปแล้วนะครับก่อนที่ผมจะ เข้ามาช่วยท่านพระครูนะครับช่วยท่านพระครูทีนี้ปัจจุบันเนี่ยก็เลยเพิ่มระบบนะครับเพิ่มระบบบ่อบาดาลมีอยู่แล้วนะครับขนาด6นิ้วนะครับขนาด6นิ้ว นะฮะ ท่อนะครับเติมแท้งไป เติมแท้งนู่นนะครับแล้วก็แผงอยู่ด้านบนนู่นน่ะท่านผู้ชมนะครับเมื่อวานขึ้นไปเพิ่มแผง330วัตต์1แผงเดิมมี300วัตต์อยู่2แผงแล้วนู่นนะฮะเดี๋ยว search ภาพให้ดูแล้วกันอันนี้มันมองไม่ชัดนะฮะ ตามภาพนะครับ ปั๊มขนาด1แรง750วัตต์นะฮะ750วัตต์ ท่อน้ำออก2นิ้วนะครับท่อน้ำออก2นิ้วผมหย่อนไป7ท่อนนะครับ7ท่อนบ่อ6นิ้วนะครับเดิมใช้ปั๊มตัวนี้อยู่นะครับก็ต้องมาทาง หลวงตาที่ดูแลมาสตาร์ทแล้วก็ใช้น้ำมันอย่างเงี้ยฮะ ทีนี้ก็ มัน น้ำมันแห้งเลยฮะดูดแป๊บเดียวน้ำแห้งท่อ3นิ้วตัวเนี้ยน้ำมันแห้งก็เลยต้องหยุดไป ต้องหยุดทีนี้ก็ต้องรออีกสัก ประมาณหนึ่งอ่ะถึงจะดูดได้อีกนะท่านพระครูก็เห็นว่าเมื่อก่อนใช้โซล่าเซลล์มีแผงอยู่แล้วก็เลยติดให้สะดวกเลยนะครับเอาปั๊มโซล่าเซลล์มาใช้เลยนะครับเป็น submerse นะครับ submerse ขนาด1แรงนะฮะ ก็เรียบร้อยครับระบบเมื่อวานเดี๋ยวไปดูการ test น้ำกันวันนี้แดดไม่ค่อยออกนะ test น้ำไม่ค่อยได้ 100% นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนครึมๆตลอดเลยนะครับครึมๆตลอดโอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน test น้ำหน่อย 14:35 น.ตอนนี้เปิดไลน์ ท่อใหญ่นะครับท่อใหญ่นี้ก็คือเป็นปั๊มชุดเก่าเป็นตัวนี้เนาะนะครับทางวัดใช้ก็สตาร์ทเครื่องเบนซินหนักนะครับ พระต้องมาสตาร์ทนะฮะ นะครับก็แก้ปัญหาไป เพราะว่าต้นไผ่ต้นอะไรมันก็โตแล้วนะฮะ ตัวนี้3นิ้วนะตอนแรก3นิ้วก็ใช้ดูดนะฮะ ก็ผมเนี่ยดึงออกไอ้นะฮะ ตัวดูดมัน เดี๋ยวจะปิดวาล์วนี้เดี๋ยว test น้ำแดดอ่อนๆครับผมเนี่ยวาล์วใหญ่นี่ มาแล้วนะครับ ท่อ2นิ้วนะฮะ คือน้ำมันแรงท่านผู้ชม ครับน้ำแรง แผงอยู่บนนู่นนะฮะ นู่นเลยนะครับ ขึ้นไปใส่เมื่อวานแบบ สูงอยู่สูงพ้นต้นไม้เนี่ยพ้นต้นพวกนี้ฮะอยู่ลอยริ้วๆเลยนะฮะนี่ แดดยังไม่เต็มที่ตอนนี้ฟ้าปิดหลายวันเลยนะฮะ ฟ้าปิดไป ไม่ใช่หลายวันเนี่ยช่วงนี้ฟ้าปิดเนี่ยพออย่างนี้ฮะ นี่ครับ6นิ้ว6นิ้วนะครับหย่อนไป7ท่อนนะครับ7ท่อน นะฮะ น้ำดี ท่อก็ไม่ได้ปิดกาวฮะมันมีรั่วมันมีจุดรั่วจุด ที่แบบซึมด้วยนะครับ เปิดมาละเนี่ย หลวงตาท่านใส่ ลองดูระบบน้ำต่อนะครับ อันนี้เป็นปั๊ม ท่อเก่าก็3นิ้วนะครับทีนี้ เอามาพอให้ใช้น้ำได้นะฮะใช้น้ำได้ปกตินะครับ เลยท่านพระครูท่านก็ เพิ่มเติมตรงนี้เป็น ชุด1แรง3แผงเมื่อก่อนมีแล้ว2แผงนะครับ หย่อนปั๊ม หลายปีแล้วมันพังไปแล้วแผงยังใช้ได้อยู่ก็เพิ่มอีก1แผงเอาปั๊ม2นิ้วเนี่ยมาใส่ฮะ โอเคนะฮะ ข้างบนไปดู control อยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับที่ทางพระท่านพระครูแล้วก็ พระท่านพระครูพาญาติโยมนะครับมาปฏิบัติสำหรับญาติโยมที่สนใจนะครับตรงนี้เป็นอีกป่าหนึ่งแล้วจะมีอีก2ป่านะครับ นี่นะครับด้านบนนะฮะ ก็เป็นที่สำหรับ ฟังธรรมภาวนานะครับภาวนานะฮะ ชาวบ้านแถวนี้ก็ได้มาปฏิบัติอยู่นะครับได้มาปฏิบัติเรื่อยๆอยู่เวลาท่านพระครูท่าน มี กิจกรรมหรืองานภาคปฏิบัติก็จะแจ้งให้ญาติโยมญาติโยมก็จะมาปฏิบัติที่นี่นะฮะด้านบน ก็มีพระพุทธรูปอยู่ <coughs> นะฮะ นี่นะครับในอันนี้ control นะฮะ control ปั๊ม ปั๊ม Diff Full นะฮะตัวนี้ Diff Full 750 วัตต์นะฮะ750 วัตต์ control มี2ตู้2ตู้ก็คือฝั่งนั้นอ่ะจะเป็น protection กันฟ้านะครับ ground ผมติด ตู้แยกต่างหากอันนี้ก็เป็นตัว ground เฉยอยู่ข้างในนะฮะ ground นี่นะ กันฟ้าแล้วก็ลงไปข้างล่างตอกดินไปนะฮะไม่มีอะไรครับผมแผงมาตรงนี้นะฮะแผงสายแผง นู่นฮะอยู่นู่นแผงอยู่ด้านบนนู่นครับผม นะครับ เรียบร้อยครับผมก็ได้น้ำใช้ปกติแล้วไม่ได้ใช้น้ำมาสักพักแล้วนะครับเพราะปั๊มตัวใหญ่นั้นค่อนข้างมีปัญหาเนาะ ท่านพระครูท่านก็เลย หยุดใช้ไปแล้วก็ให้ทางผมเนี่ยมาติด โซล่าเซลล์เป็นปั๊มให้ นะครับก็ญาติโยมเป็นเจ้าภาพมาหลายท่านเลยทีเดียวก็ร่วม โมทนาบุญด้วยนะครับผมเรียบร้อยครับชุดนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆกันนะฮะรอบๆ ป่าปฏิบัติธรรมนะฮะ อีกป่าหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่ผมเคยมาร่วมบุญถวายชุดแผงโซลาร์เซลล์ขนาด200 วัตต์ติดให้ศาลาฝั่งนู้นอีกทีอยู่ติดกันครับผมอยู่ติดกัน นี่นะฮะป่า ปลูกป่าผสมนี่คือป่าเลยครับต้นประดงประดู่นะฮะใหญ่เต็มไปหมดแล้วฮะ เดินนะ นี่ครับท่ออันเก่าน่ากลัวเหมือนกับท้องงูฮะท่านผู้ชมดู นะฮะผมดึงกับทีมช่างพี่ชาย ยาวนู่นเลยฮะดึงออกตัวนี้ก็หนักอยู่ มีหัวกะโหลกนะนี่ครับผม นะฮะต้นไม้ที่ปลูกมา นี่คือ4 ปีแล้วนะครับ4 ปีแล้วโตจนเป็นร่มเป็นไรแล้วแล้วตัดทำแต่งกิ่ง นะครับถ้าเป็น ปลูกแบบมันชาวบ้านเราก็สามารถ ตัดกิ่งเนี่ยแต่งกิ่งมาแล้วเอามาเผาถ่านต่อได้นะฮะนี่ ก็มีพระท่านประจำอยู่นี่นะครับจำวัดอยู่นี่อยู่หนึ่งท่านนะฮะนี่กุฏิพระ อยู่ในป่าไผ่ป่าผสมนี่แหละนะฮะ นี่นะครับต้น ก็เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นะครับจากที่ เคยปลูกมันปลูกอะไรนะครับปลูกมันก็มาเป็นปลูกป่านะครับก็เมื่อก่อนมีทุเรียนนะแต่มันตายนะครับเพราะระบบน้ำแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือระบบน้ำนะฮะท่านผู้ชม ไม่พร้อมนะฮะ นี่นะครับ เริ่มเป็นป่าขึ้นมานะฮะ เงียบสงบครับผม มีทั้งป่ากินได้และป่าที่เอาแปรรูปอย่างอื่นเป็นธงเป็นถ่านฮะนี่ตัวนี้น่ากินได้อะไรนะมะขามป้อมเหรอ นี่นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นป่าไผ่หมดเลยนะครับ ป่าไผ่หมด นะ นี่นะครับโซล่าเซลล์ด้านบนน่าจะเห็นเนาะนู่นนะครับ สูงครับสูงเติมถังน้ำข้างบนแล้วก็ลายไปใช้ส่วนต่างๆนะครับ ส่วนต่างๆในส่วนของห้องน้ำห้องท่าด้วยครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้พามาดูโซล่าปั๊มน้ำนะครับ ติดให้สถานปฏิบัติธรรมนะครับ วันนี้ก็งานเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีขออนุโมทนาร่วมบุญกับท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพมานะครับ ผมก็วันนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ